สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับผมก็จะบอกว่าวันนี้นะครับผมก็มาเป็นลุคของ Henry Como นะครับผมก็สไตล์เท่ๆครับผมแล้วก็รู้สึกว่าคือมันเหมือนกับเข้ากับเรามากเพราะส่วนตัวเป็นคนชอบใส่ยีนอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าแบรนด์นี้ก็คือผมรู้สึกว่ามันใช่เลย ทุกคนก็ว่าอย่างนั้นไหมครับ เออ <laughs> ใช่ครับผม
ครับผมส่วนลุคของเจมวันนี้ก็ทางจีนเดนิมนะครับผมก็จะเป็นลุคแบบแนวยูนิเซ็กเนาะก็แบบเป็นเสื้อ
อ่ะ อืม
crop เพราะว่า
ครับ
คนส่วนใหญ่ก็คิดว่าแบบคนที่ใส่เสื้อ crop ก็คือต้องเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยจริงๆผู้ชายก็สามารถใส่ได้ด้วยอะไรเงี้ยก็จะเป็นลุคแบบนี้ครับ
เออ
อืม
แต่ก็เซ็กซี่ไม่ไหวนะ
ใช่ มันร้อนนิดนึงช่วงนี้
อุ้ยรอ
ใช่ครับผม
ถ้าเขาเปิดแอร์นะ
เอาแอร์ก็ร้อนช่วงนี้ร้อนทุกหมดตอนนี้
เออ เออเห็นตัวเขาครั้งแรกเป็นไงบ้าง
โอเค
ไม่จริงๆตอนแรกเขามีเสื้อกล้ามแต่ว่าเขาเหมือนกับรู้สึกว่าอยากเหมือนกับอยากเอาเสื้อกล้ามออกก็รู้สึกโอเคงั้นก็เหมือนกับจะได้ทุกคนจะได้เห็นลุคใหม่ๆของน้องด้วยใช่ก็เลยแบบเต็มที่เลยครับผม
ใช่เสื้อกล้าม ใช่ ใช่ เพราะว่าเราใส่เสื้อกล้ามบ่อยแล้วถ้าเบิดเป็นลุคยีนอะเนาะแบบว่าเสื้อกล้ามยีนก็เนี่ยเดี๋ยวพอจบงานเดี๋ยวเจมเปลี่ยนให้พี่เนทใส่
ใช่ใช อืม
อ่า
ฮะ ไม่เป็นไรมั้งครับเดี๋ยวของพี่เนทเก็บไว้ก่อนขออุบไว้ก่อนจะได้ที
<laughs> เกี่ยว
เออ
เดียวครับผมใช่
เพราะพี่เน็กจะไม่ใส่เสื้อเลย
เอ้ยใส่ได้เดี๋ยวพี่ออฟตี
กางเกง ครับผม
<laughs> ไอ้นะครับ
สนุกกับการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ครับผมก็เพราะว่านี่จะรู้สึกว่าแบบคือการแต่งตัวมันเหมือนกับเราชอบตัวไหนแล้วมา
อ๋อ ใช่ครับ
mix and match อย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะทำให้เราแบบว่ามีความมั่นใจด้วยในแต่ละวันที่เราจะออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบการแต่งตัว
ใช่ครับผมเพราะเหมือนกับเวลาเราไปต่างประเทศอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าไปเหมือนกับเอาออฟฟิศสนามบินอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยการแต่งตัวคือสำคัญเพราะว่าเหมือนกับเราต้องไปเจอพี่ๆแฟนคลับหรือว่าไปเจอคนข้างนอกอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าสนุกกับการแต่งตัวมากๆครับผม
ใช่ ถ้าวันไหนรีบก็เป็นเสื้อยืดกับกางเกงช้างแค่นั้นแหละ
ใช่แบบชุดนอนชุดนอน
จริง จริงชุดนอนมี
แฟชั่นสนามบิน
เพราะนั่นใช่ครับผม
ใช่ครับดึกดึกดึกหน่อยอะไรเงี้ย อ๋อถ้าของเจมส์ก็จะชอบใช้กฎสามสีฮะ
อ่า
แบบว่าก็อย่างเช่นถ้าเสื้อสีขาวกางเกงสีดำรองเท้าก็เป็นสีขาว
อ่า
ใช่ครับผมก็แบบมันแล้วแต่ mix and match อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีกฎอันนี้ด้วยอะไรนะ สีมงคลวันหนึ่ง
อ่า
<laughs> เออแล้วแบบวันจันทร์ห้ามใส่สีนี้อะไรประมาณเนี้ยใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะของพี่เดช
เน็ตมีปะ
ของเนทนะครับของเนทจริงๆที่พี่ถามก็คือมีการแชร์ของไหมก็คือไม่มีครับผมแต่ว่าเหมือนกับพี่แฟนคลับเขาจะเหมือนกับซื้อรองเท้าที่เหมือนกันหรือว่าเสื้อผ้าที่คนละสีอย่างเงี้ยแล้วเวลาแบบเราบังเอิญใส่เหมือนกัน
เออ
คือบังเอิญจริงๆนะคือเหมือนกับ
เหมือนแก้ตัวเดี๋ยว
อ่ะผม ใช่เอ้ยผมไม่ได้แก้ตัวแต่เหมือนกับว่าด้วยความที่ผมได้เสื้อสีดำน้องได้เสื้อสีขาว
อ่า
มีวันหนึ่งเหมือนกับใส่มาแล้วเอ้ย เหมือนกันพอดีใช่แบบโดยไม่ได้นัดครับผม
เออ
กลายเป็น item คู่
ใช่แบบ
ใช่แล้วพี่ๆแฟนคลับก็จะแบบเอ้ยใส่
กางเกงลายบ้าง
นัดกันหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ได้นัดครับผม
ใช่ครับผมใช่
เธอช็อต feel อ่ะ
ฮะ
เธอช็อต feel สาววายอ่ะ
เอ้ยผมเป็นคนโกหกไม่เป็นไงเออ
ไม่ ไม่ เราไม่ได้นัดจริงพี่
เออแต่ไม่ได้จริง
มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่ใส่หมวกสีขาวใส่
ๆอ่า
เออ
เสื้อสีขาว
เออ
กางเกงลายสก๊อตส่วนของพี่เนสใส่หมวกสีดำใส่เสื้อสีดำกางเกงลายสก๊อต
อืม
ใช่ก็แบบมันคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้
ใช่ครับ
แต่ข้างหลังมันกระซิบมาว่าแบบใจมันสื่อถึงใจมันก็เลยแต่งออกมาแล้ว
ย
คล้ายกันวันนั้นอะไรเงี้ย
ฮะอะไรนะ
อันนี้มัน ก็พิสูจน์ไม่ได้ครับพี่
มันซิงก์กันอะไรเงี้ยวันนั้นก็เลย
อ๋อมันซิง
เออ
บังเอิญเลือกเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ๋อมันก็แล้วแบบมันอาจจะเป็นเพราะว่าแบบเรา taste แต่งตัวชอบๆเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเคยนัดกันซื้อแบบ item ที่คล้ายกันปะแบบ
จริง
อยากแบบเอ้ยอยากซื้อเสื้อที่แบบใส่คู่กันนะอะไรเงี้ยมีปะ
จริงๆแอบอาจจะแอบไม่ได้นัดครับผมแต่ว่าการชอบอาจจะเหมือนกันอย่างเช่นสีดำอย่างเงี้ยครับผมเราชอบสีดำเหมือนกันสีขาวเหมือนกันบางทีเวลาเราไปช้อปปิ้งที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยบางทีเราก็ซื้อ item เหมือนกันก็เหมือนกับ
อ่า
เออไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงเราก็ชอบเหมือนกันก็เลยซื้อเหมือนกันครับ
เวลาไปช้อปปิ้งใครล้มละลายสุด
ทั้งคู่เอ้ยจริงเหรอ
นี่ ใช่เพราะไปต่างประเทศวันนี้เขาชอบใส่ช็อปแต่ผมก็
อ๋อเจมส์
เออ
คือถ้านานๆทีช็อปเพราะรู้สึกว่าแบบคือไม่รู้ไม่ยังไม่ถูกใจใช่มาแต่
มันแล้วแต่ feel อะไรเงี้ย
feel ครับผม
ใช่ฮะ
อย่างเจมส์อาจจะเห็นได้ present ความเป็นยูนิเซ็กบ่อย
อืม
เราจะได้เห็นเน็ตบ้างไหม
มีรอดีกว่าครับผม
มี
เออ
ความยูนิเซ็กจริงๆผมก็แอบใส่บ้างเบาอย่างนี้แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้แบบโจ่งแจ้งหรืออย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเดี๋ยวมีแน่นอนครับผม
เอออยากเห็นพี่เน็ตใน look แบบไหนถ้าเขาแบบลองยูนิเซ็กอะอะไร
โอ้ยจริงๆเหรอ ถ้า look เหรอแบบว่าพี่เน็ตไม่ค่อยแบบไปทางสายหวานอะไรอย่างเงี้ย
อืม สายนะสายหวาน
หวานใช
ต้องเป็นยังไงครับสายหวาน
่ สายหวานมันก็จะเป็นแนวแบบว่าจะพูดไงเดียคือเห็นไอ้นิตยสารที่เจมแต่งปะที่แบบใส่ candy แคนอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยผมเคยมีนะ
จริงเหรอ
ผมเคยถ่ายนิตยสารกับน้องหมาก็ติดตรงนี้เหมือนกันสายหวานเหมือนกันใช่ก็ไปหาดูได้นะครับผม
อ๋อใช่ฮะ
เออแล้วเราอยากเห็นเจมส์ใน look แบบไหน
ลุกยังไงอะครับ
เออ
ลุกเสียเหรอ
รู้นี่ไหม
เสียเลย
รู้ละ
ลุกผ้าสามสี
เหรอ
คือเป็นต้นไม้เราผ้าผูกไว้
<laughs> ไม่เป็นเหมือนกับว่าแบบเออแบบเขาเรียกอะไรแบบเชิงแบบ ไทยชุดไทยอย่างงี้กันไหมเออ
อ๋อสุดท้ายอุ้ยก็หลอนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เออ เอ้ย <laughs> ได้นะ
ไม่ใช่แบบว่าคือคิดอยู่ว่าถ้าเผื่อแต่งแบบนั้นแบบมันจะหลอนไหมอะไรเงี้ยเพราะวันนี้แบบไม่หลอนหรอโอเคครับได้ก็เดี๋ยวอาจจะได้เห็นชุดไทย
ไม่หรอหรอกเออ ครับผม
แบบว่าใส่ไอ้ชาดาอย่างงี้ปะ
ก็ได้หมด
ได้หรอใส่
ให้คะแนนกันเหรอ
อ่า ไหนดูหน่อยสิอ๋อเป็นเสื้อกล้ามเอ้ยนี่เอ้ยเฮ้ยนี่เอ้ยนี่เสื้อกล้ามผมปะเนี่ย
ฮะ
จริงๆต้องถอด
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เสื้อกล้ามออกจริงๆต้องถอดเสื้อกล้ามออก
ไอ้นะครับ
จริงๆต้องถอดเสื้อกล้ามออก
อื้อหือเดี๋ยวมันจะไม่ได้เดินเลยดิพี่
เดินในไหน โอเคครับผมให้วันนี้เต็ม10ให้ 9.5
อ่ะ อืม อ่า
ใช่
หักอะไรหักอะไร
เออหักอะไรอ่ะหักหน้าตาผมเหรอ
หักเหรอ ไม่ไม่ไม่ก็แบบให้เต็ม9หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเอออ่าผม
เอ้ยเดี๋ยวนะ ตอนแรกให้เจ้า 9.5ตอนนี้เหลือ9แล้วเหรอ
เต็ม 10 ให้แบบว่าเหลือสัก0.5หน่อยเออเดี๋ยวให้10เดี๋ยวเหลิง
0.5 โอเคโอเค
เออเดี๋ยวมันจะหล่อเกิน
โอเค
อ่าของผมให้เจมส์10แล้วกันเพราะด้วยความที่
เต็ม100
ไม่เต็ม10เพราะว่าด้วยความที่ลุคนี้อาจจะแบบทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วก็น้องก็รู้สึกว่าน้องมีความมั่นใจกับชุดนี้ก็รู้สึกว่า
แต่หนาวนิดนึง
ให้ความมั่นใจแล้วก็ให้การที่เหมือนกับสไตล์ของแบรนด์นี้ด้วยชอบใช่ครับผม
ใช่ครับผมจีเดนิมได้
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ